หลวงพ่อนั่งเห็นโยม เอาแต่หน้าผากไปแตะไอ้นั้นนานเหลือเกินไม่รู้คิดอะไรบ้างในนั้น เห็นเอาหน้าผากไปแตะไอ้ตราธรรมจักรนั้นน่ะนานเหลือเกินหลวงพ่อให้อธิษฐานสามข้อสามข้อทำไมยาวจังวะ โยมมน ยาวจังเลย เพราะฉะนั้น ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ แต่ไม่เป็นไรโยมได้ยินหลวงพ่อใช่ไหม ได้ยินทุกคนมายกมือขึ้นนะ โอ้ดีมากดีดีมากโยมเอามือลงโอเคงั้นหลวงพ่อ ขออนุญาต ขออนุญาตท่านเจ้าคุณ ให้ผมมา คุยกับญาติโยม แล้วก็ขอบคุณท่านเจ้าคุณที่เมตตา มาเป็นเพื่อนกับญาติโยมที่มาไหว้พระที่ ประเทศอินเดียในครั้งนี้ พวกโยมโชคดีมาก ที่มาที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ท่านเจ้าคุณท่านเมตตา ให้นั่งสามสิบนาที แล้วก็เดินสามสิบนาที แล้วโยมก็ดีใจ ถ้าหลวงพี่จิ๋วมาเอง โยมจะหนาว นั่งจนปวดหายหมดเหลือแต่ความว่างเปล่า ถ้าหลวงพ่อจิ๋วมาเอง หลวงพ่อจะดูกำลังจิตของพวกโยมทุกคนว่า โยมบางคนจิตกำลังจะรวมลง แล้วเวลาหมด เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเราก็ปฏิบัติ เหมือนที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านพาทำให้มันคุ้นเคยก่อน หลวงพ่อจิ๋ว พาโยมให้รู้จักทุกข์สามอย่าง ให้ชัดเจน ทุกข์กับความเจ็บ มันเป็นยังไงทุกข์สุดๆกับความเจ็บ ทุกข์กับความง่วง มันทุกข์สุดๆมันเป็นยังไงกับความง่วง ทุกข์สุดๆอึดอัดกับความขี้เกียจขี้คร้านมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้น หัวข้อใหญ่ใจความสำคัญ ขันติบารมี มาต่อสู้เพื่อให้ความอดทนสมบูรณ์แบบ วิริยะบารมี มาประดับชีวิตเราให้สมบูรณ์แบบกับความเพียร สัจจะบารมี มาทำให้จิตของเรามีสัจจะ ในการประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้น หลักการจริงๆที่ถูกต้องที่สุด คือนั่ง เริ่มต้นจากสิบห้านาที แล้วก็เดินสิบห้านาที นั่งสามสิบนาทีเดินสามสิบนาที จนร่างกายของเรามันวอร์ม ได้ ได้หลักการได้ จังหวะได้โอกาสที่สมบูรณ์ นั่นแหละ จนกว่าเราคุ้นเคยกับอาการกิริยาแบบนี้ จึงทำให้จิตของเรานั้น ถูกความเพียรกลืนไปในตัว ถูกความอดทนกลืนไปในตัว ถูกสัจจะกลืนไปในตัว ความเพียรความอดทนและสัจจะในการตั้งใจประพฤติปฏิบัตินี้เอง ที่เป็นต้นเหตุ ที่เป็นต้นต่อ ให้พวกเราทุกคนนะได้สร้างบารมีในชาตินี้ พวกโยมมีบุญมาก ที่ตรงโยมนั่งตรงนี้ มันเป็นทุ่งนา หลวงพ่อกับคณะลูกศิษย์คือพวกโยมนั่นแหละ พากันมา ร่วมด้วยช่วยกันกับหลวงพ่อ หลวงพ่อเอาจตุปัจจัยที่พวกโยมนำมาถวายทั้งหมดนี้ เอามาทำที่ให้โยมได้ปฏิบัติตรงนี้ ด้วยเหตุนี้สิ่งทั้งหลายทั้งปวง เกิดขึ้นจากที่เราทำเองทั้งหมด บุญบารมีที่เกิดจากการสวดมนต์ไหว้พระ โยมก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระ บุญบารมีที่เกิดขึ้นจากการ นั่งสมาธิ โยมก็ต้องนั่งสมาธิ แต่บุญบารมีที่ยิ่งใหญ่นั้น โยมได้มาอินเดียในเทศกาลเข้าพรรษาซึ่งเป็นโครงการของวัด ป่า ธรรมชาติ มีโครงการปีนี้เป็นปีแรก ที่พาญาติโยมมา ทำสมาธิใน ประเทศอินเดีย แล้วหลวงพ่อจะพาโยมมานั่งสมาธิที่ประเทศอินเดีย แล้วก็ได้พวกโยมนี้มาบังเอิญโครงการปีนี้อย่างที่โยมทราบว่ามันไม่สมความปรารถนา หลวงพ่อตั้งใจว่า ห้าวันในอินเดีย ห้าวันใน ประเทศเวียดนาม ห้าวันที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่วัดป่าที่เชียงใหม่ แล้วก็วนเวียนไปอย่างนี้ เดือนหนึ่งวนกันแบบอย่างนี้ เรียกว่าปฏิบัติธรรมสัญจร บางทีเรานั่งที่บ้านตัวเองอ่ะ นั่งไม่ค่อยสงบนั่งไม่ค่อยนิ่ง เพราะมันชินเฉยมันมันมันเคยชิน จิตของเราก็เลยอ่าไม่ค่อยนิ่ง แล้วเราสังเกตดูเวลาเรานั่ง ขาดสติ เจ็บนิดๆหน่อยๆก็ไม่ไม่อ่าไม่ทน เผลอสติไปขยับเรื่อย คันนิดๆหน่อยๆก็เผลอสติเรื่อยไปเกาอย่างนี้โยมดูมือหลวงพ่อนะ กำเรื่อย บางทีบางทีไม่มีอะไรก็เอามือไปทำอย่างนี้ บางทีเราก็ทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมือขวาที่ทับมือซ้ายนั้น ดูกิริยาการของกาย บางทีมันคันตรงนั้นนิดคันตรงนี้หน่อย เรามีสติรู้เท่าทันมัน ก็ไม่ต้องไปจริงจังอะไร หิวน้ำเล็กๆน้อยๆบางทีเวลาปฏิบัติเราก็ทนให้มันไม่ต้องไปหยิบเสียเวลา สู้เอามือมาวางทับกันไม่ได้ เราจึงแบ่งเวลาคุมพฤติกรรมของกายเราให้นิ่ง เจ็บปวดเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ต้องขยับให้มันนั่งดูจิตของเราให้นิ่งทำกายให้นิ่งเพราะการขยับกายทุกครั้งที่ขยับ ถูกสั่งออกจากจิตทั้งหมด เมื่อจิตของเราไม่อยู่กับลมหายใจเข้าออก เมื่อจิตของเราไม่อยู่กับพุทโธ เดี๋ยวก็คันศีรษะเดี๋ยวก็เกา เดี๋ยวก็ปวดขานิดหน่อยก็ขยับ เดี๋ยวก็เผลอสติ ขยับมือนั่นบีบมือนี่บีบบีบขาตรงนั้นบีบขาตรงนี้ แล้วเราก็ ไม่ได้ ตั้งสติจริงๆเราก็ลองตั้งสติจริงๆถ้าโยมลองตั้งได้สิบห้านาทีนะ แบบว่าให้มันอยู่ในอิริยาบถหนึ่ง ให้ชนะอารมณ์จิตข้างนอก ให้ชนะพฤติกรรมข้างนอกได้ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก ในการประพฤติปฏิบัติธรรม ล้วนแล้วแต่เป็นการฝึกสติทั้งหมด ล้วนแล้วแต่เป็นการฝึกจิตทั้งหมด เมื่อจิตเรานิ่งแล้ว จิตของเราก็จะไม่กระดุกกระดิกด้วย มือ จิตของเราก็ไม่กระดุกกระดิกด้วยเท้า ที่เรากระดุกกระดิกกับมือนั้นบางทีมันคัน บางทีมันเผลอสติ บางทีมันควบคุมลมหายใจเข้าออกไม่อยู่ บางทีมันก็ คันตรงนั้นคันตรงนี้เราก็วิ่งตามมันไป จิตของเราก็หลุดจากการกำหนด ไปอย่างนี้ อันนี้คือธรรมชาติมันเองโยม เพราะฉะนั้น การที่จะเรียนรู้กับมันให้ชัดเจนเนี่ย จึงทำเหมือน เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหรือพระอาจารย์วิริยังเนี่ย ท่านให้นั่งสามสิบนาที เดินสามสิบนาที เพื่อให้อิริยาบถของเรานั้น ให้มันเซตร่างกายให้อยู่ตัว นี่คือความของการประพฤติปฏิบัติธรรม ทีนี้เราก็วกมาที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ โยมไปนั่งอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์วันนี้ ควบคุมพฤติกรรมของวาจาเราไม่ให้พูดเยอะไม่ให้พูด ไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระ ไปกี่หน คิดไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระ มีกี่หน เห็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระมีกี่หน ส่งจิตออกไปข้างนอกไปดูคนเดินบ้าง หันไปดูคนเดินบ้าง ตามมองตามไปดูคนเดินบ้าง กี่หน เรามาถึงตรงนี้เราก็เดินเขามาตรงนี้เขาก็เดิน ทั้งหมด นี่คืออิริยาบถของอารมณ์จิตของเราทุกคนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมที่มีอยู่ทั้งหมด แต่หัวข้อใหญ่ใจความสำคัญนั้น ในบริเวณต้นพระศรีมหาโพธิ์ ล้วนแล้วแต่เป็น สถานที่ที่พระอรหันตเจ้าพระพุทธเจ้าของเรา ตรัสรู้ ท่านก็ทรงเดินแถวนั้น แล้วเราได้ไปนั่ง ไปนอนไป สมัยก่อนหลวงพ่อพาโยมไปนอนใต้ต้นโพนะปูเสือนอนใต้ต้นโพนั่งใต้ต้นโพ ตรงนั้นแต่สมัยนี้เขาไม่อนุญาตให้อยู่แต่โยมได้ไปนั่งสมาธิตรงนั้น ลักษณะของจิตที่สงบ สงบจริงๆเท่ากับงูแลบลิ้น ก็มีอานิสงส์มหาศาล ถ้าสงบหนึ่งนาที ก็มีบุญมหาศาล ถ้าสงบสิบนาทีก็มีบุญมหาศาล ถ้าสงบสามสิบนาที มหากุศลอย่างยิ่ง นี่คือบุญกุศลที่ พวกเรา ได้มาที่ประเทศอินเดีย เมื่อมาถึงประเทศอินเดีย ก็ในประเทศอินเดียก็ไม่มีอะไรสำคัญ สิ่งที่สำคัญของเราก็คือใจเรา ได้มาเห็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เสด็จพ่อของเราประทับตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ที่เราได้มาถึงอินเดีย เราเท่ากับได้มาเฝ้า ดินแดนพุทธภูมิ ที่เป็นสถานที่ที่เสด็จพ่อของเรานั้น ได้มาประพฤติ ได้สร้างบารมีตรงนี้ จนได้ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ถ้าโยมทุกคนตั้งใจตั้งสติดีๆตั้งใจปฏิบัติดีๆห้าวันนั้น คุ้มค่ามหาศาล ถ้าโยมตั้งใจดีๆประพฤติปฏิบัติดีๆหนึ่งนาทีสองนาทีใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ก็มีกำไรมหาศาล ด้วยเหตุนี้ ที่ญาติโยมทุกคนได้มาประพฤติปฏิบัติ ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราที่มีโอกาสนี้ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก เป็นสิ่งที่ประเสริฐจริงๆเป็นสิ่งที่ประเสริฐมาก สิ่งที่เรานำมาในคราวนี้ ที่เรามาได้ในคราวนี้ เรามีปัจจัยซื้อตั๋วเครื่องบินมา เรามีท่านเจ้าคุณ ท่านนำเรามา เรามีโอกาสได้สดับธรรมท่าน ทุกวัน เรามีโอกาสได้ไปเยี่ยมต้นพระศรีมหาโพธิ์ ไปกราบต้นพระศรีมหาโพธิ์ ไปกราบพระพุทธเมตตาทุกวัน เป็นสิริมงคลเป็นบุญกุศล อย่างยิ่ง ที่เราทุกคนได้มีโอกาส แบบนี้ เมื่อเราได้มีโอกาสแบบนี้ เมื่อเราโชคดีแบบนี้ เมื่อเราได้ทำสิ่งนี้ มันเป็นสุดยอดแห่งชีวิตเราครั้งหนึ่งในชีวิต โยมสังเกตไหมเวลานั่งสมาธิ เดี๋ยวมันก็เจ็บตรงนั้น เดี๋ยวมันก็เจ็บตรงนี้ อย่างยกตัวอย่างหลวงพ่อกำลังเทศอยู่เนี่ย ถ้าหลวงพ่อไม่คุมสติ หลวงพ่อก็จะยกมือมาเกาอย่างนี้ อย่างนี้ เหมือนที่ญาติโยมไม่ได้คุมสติ มันก็ดึงจิตเราไปตลอดเวลา อย่างนั้น ดังนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านให้เราสังเกตดูอิริยาบถของจิตเราสามอย่าง อย่างที่หนึ่ง ดูความเจ็บปวด ที่มันเจ็บที่ที่ขาที่ที่ขาเราอะ แล้วให้ดูความง่วงนอนที่มันผลักดันให้ ไปปวดศีรษะ แล้วก็ดูความฟุ้งซ่านของจิตที่มันไม่นิ่ง มันมีตั้งหลายอย่างที่ทำให้เรานั้น ไม่มีโอกาสควบคุมพฤติกรรมของจิตเราเลย มันดึงเราไปคุมหมด มันดึงเราไปเป็นเจ้าของหมด มันบอกให้เกาตรงนี้ เราก็ยกมือเกา มันบอกให้เปลี่ยนตรงนี้ เราก็ยกมือเปลี่ยน ยกขาเปลี่ยน มันบอกให้โยกอย่างนี้ เราก็โยกให้มันอย่างนี้ มันบอกทุกอย่าง เราตามมันหมด แต่ในการประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เรามีสติรู้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก รู้พุทโธ ลมหายใจเข้าออก จะลืมตาก็ได้ จะหลับตาก็ได้ ขอให้เรามีสติกำกับอยู่กับการนั่งสมาธิ นั่นเองเรียกว่าการประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อการประพฤติปฏิบัติธรรมของพวกเราทุกคน ดำเนินไปด้วยดีแล้ว หลวงพ่อดีใจแล้วได้เจอโยมนั่งสมาธิ หลวงพ่อดีใจแล้ว กับโยมได้มาไหว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ หลวงพ่อดีใจแล้วที่ญาติโยมทุกคนได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ดังนั้นเราต้องแชร์บุญด้วยกัน วันนี้ มีโยมมาฟังธรรมหลวงพ่อที่นี่เยอะมาก แล้วหลวงพ่อต้อง ออกไป เทศต่อที่โน่น แล้วอยากให้โยมทุกคน ได้ไปไหว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ หรือโยมจะพักผ่อนตามอัธยาศัย เพราะโยมมาแล้ว โยมจะทำอย่างไร จะไปต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือจะนั่งที่นี่ ถ้าโยมนั่งที่นี่ก็ อนุญาตให้ ท่านเจ้าคุณอาจารย์ได้ เมตตานำโยมปฏิบัติ หลวงพ่อ ต้องไปปฏิบัติต่อที่โน่น แต่หลวงพ่ออยากให้โยม กราบหลวงพ่อก่อนที่หลวงพ่อจะไปจะได้ไหม อ่ะ ก็ถ้าเย็นไปต้นพระศรีมหาโพธิ์กลางวันก็ปฏิบัติอยู่ที่วัด แล้วก็ ให้เจ้าคุณอาจารย์ท่าน แนะนำการปฏิบัติต่ออีกนิดนึง แล้วก็ปล่อยให้โยมไปพักถ้าโยมไม่พักโยมก็ไปนั่งในโบสถ์หรือเดินจงกรมอยู่ในศาลานี้ ก็ได้หมดเลย นั้นก็ประนมมือขึ้นพร้อมกัน กราบ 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 หันไปทางพระสงฆ์กราบอีกสามครั้ง กราบ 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 อ่านิมนต์เจ้าคุณอาจารย์เมตตา แนะนำโยมประพฤติปฏิบัติต่อไปครับนมัสการขอบพระคุณครับ เจริญพรลาญาติโยมนะให้โยมทุกคนโชคดีสวัสดีนมัสการครับ